สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม กำลังสินึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่กันกินแลงครับ มื้อนี้เฮาก็สิได้ซุปหน่อไม้ สาวนิดกำลังสิเคี่ยนอยู่พี่น้อง ได้มา กำลังสิเคี่ยน กำลังสิเคี่ยนซุป หลังตอนที่เฮาเคี่ยนซุปอยู่เนี่ยก็นึ่งข้าวไว้
นึ่งข้าวไว้ฮ้อน
ๆ อุ่นบ่ข้าวเย็น
อุ่นแล้วเนาะ มื้อเช้านี่บ่มีข้าวเย็น มีแต่ข้าวมาใหม่
แซ่บๆ เดี๋ยวใส่กินนำเด้อ
ได้เลย มื้อนี้บ่เฮ็ดแจ่วแข็งบ่
เอาเก็บน้ำตันตาดีๆ
เออ
เอิ้นหยัง เอิ้นเคี่ยนบ่
เคี่ยนหน่อไม้
เอิ้นเคี่ยนหน่อไม้
อ้าว กินเบิดบางเที่ยง เจแล้วสิทอดกะหล่ำยังวะ
นัดกับลูกสาวเราบ่
หมู่คือกัน ทอดกะหล่ำ
แต่เก่าเพิ่นนี่นัดกับลูกสาวเพิ่นนี่กันทอดกะหล่ำ
แม่นๆ เห็นโทรกัน บัดหน้าสิแกง
หลายเติบเลยพี่น้อง มันได้เต็มครกหมดแล้วนี่เนาะ สองถ้วยไปเนี่ย กินบ่หมดดอก
โอ้ เฮ็ดจังซี่มันจังน้อย อันนี้เฮ็ดจังซี่มันได้ใหญ่
เฮ็ดน้อยๆ เขาลืม แซ่บ
เฮ้ย บ่มีผักแพวเนาะ
ผักแพวไปซื้อมาบ่งาม
เอาไปเสียบใส่ดิน
เอามาเสียบดินไปยัง
มันตาย
เอามื้อนั้นเสียบไปยัง
เสียบแล้ว
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
แต่มันบ่ติดแบบใบชมพู่นี่
เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้น เสียบไป
เฮ็ดแป๊บเดียวดอกนี่ ลวกน้ำก่อน เดี๋ยวมันขม
อย่านางลง วิธีซุปหน่อไม้ ย่านางลงแล้วก็ให้มันเดือดเอ้าต้มน้ำถิ้มแล้วบ่มั้งหั้น
ป้าเขียวเลย ทิมแล้ว
อ๋อ ลืมมาเบิ่ง
เขาลวกน้ำร้อนซื่อๆมันบ่ได้ขมเด้
บ่
ลวกให้สีมันตาย
ใส่น้ำปลาแดกมัน
ใส่น้ำ
ใส่แล้วบ่น้ำปลาแดก
ยังใส่
เราต้มน้ำย่านางก่อนบ่
นี่แหละใส่นี่แล้วแหละ
ปรุงปรุงเลยมัน
ปรุงเลยบ่
บ่รู้คือกันว่ะ
เอาตัวเฮ็ดได้ใดน่ะคุเที่ย ฮะ
จะปรุงเลยก็ได้ใช่ไหมเนี่ยปรุงแล้วมาดำอีก
ปรุง
ใส่ชูรสใส่ปลาแดกแม่นบ่
ก็ใส่ถ้ามันนัวแล้วก็เซา
อีกใส่น้ำอีกมันหน่อย
เออ
ถ้ามันบ่นัวก็ใส่
บักพริกกับอัน ข้าวเบียร์บ่ใส่ข้าวเบียร์หรือใส่หยัง
บ่ใส่ข้าวเบื่อ
เอ้าบ่ใส่บ่บ่เหนียวนี่
คันใส่ข้าวเบื่อมันก็แข็ง
ใส่ข้าวคั่วบ่
ใส่แต่งา
ใส่อิหยังซั้น
ในงาในงา
ข้าวคั่วก็ใส่แม่นบ่
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อน
บ่ได้ใส่ข้าวคั่ว
เออวิธีซุปบ่คือกันเนาะเอ้า
คันเราใส่ข้าวเบื่อมันก็แกงเลยนะ บ่แกงก็หมก
บ่
แม่น
เพิ่ม
จักแหล้ว
คันซุปน่ะใส่แต่งาซื่อ
เอ้าเห็นเขาใส่งาเดะล่ะใส่งา
น้ำเขียวว่ะ
ข้าวคั่วก็ใส่ได้มันหอมคือกัน
อือๆ
เห็นในเรือนเขาใส่กันเลย ข้าวคั่วเขามันก็หอมคือกัน
บ่
พอเนาะน้ำส่ำนี้เนาะเฮ็ดน้ำก่อน
พู้น คนนั่งสั่งบัญชาบัญชาสั่ง
เราเคยใส่ไหม
อืม
แล้วแต่แต่มัน
โอ้ไปเหยียบมัน
สิใส่บ่ มันก็แซ่บอีกอย่างหนึ่ง
กำลังฟดจ้ะพี่น้อง จักหน่อยเราก็สิได้ซุปกินข้าวแลงแล้วครับ อ่ะรอกันเบิ่งเลยครับรอเบิ่งกันเลย เว้ากลับอยู่ซ่านนี่ ข้อยก็ได้ อยู่กับบ่าวตันโดนหลายก็
น้ำเขียวคัก
เอารอเบิ่งครับ
เขียวปลาแดก
เดี๋ยวรอ
ใส่ปลาแดก
เดือดแล้วเราก็ปรุง มาซุป
กินโล
ชูรสใส่พร้อมบ่เอาจัดไปปรุงไปเลยซั้นเอ้า
ใส่เลย ไอ้อันนี้อยู่โคกบ่พอเราใส่อีก
แล้วแต่วิธีเราสิเฮ็ดดอกจั่งใดมันก็ลงในครกเดียวกันคือเก่าเวลาเราสิกิน
ใส่ไว้ส่ำนี้จักหน่อยใส่ใหม่
แต่เจ้มาพ้อเจ้มาพ้อเลาห้ามอีกเดะนี่ วิธีของเลาบ่เป็นแนวนี้
วิธีเราเฮ็ดแนวใด
ต้มหน่อไม้ซื่อซื่อนี่แหล้ว ใส่ย่านางซื่อซื่อนี่
เราบ่เข้าทีมนำ
<laughs> มื้อนี้เลาสิเป็นคนไทยติ
เราเป็นคนไทย
ได้ยินข่าวว่าสิผัดอั่นกะหล่ำ
ผัดกะหล่ำ
ต้องได้ผัดกะหล่ำไว้ท่าลูกสาววัง
ลูกสาวเรามาแต่ไปเรียน
มื้อนี้ไปโรงเรียนหรือไปทำงานบุ
แล้วไปเรียน
ถามอยู่บ่
เจถาม เขียวคักเลยคันแกงนะ
ไป
สุดยอด
รอถ้าซุปบัดพี่น้อง เอา มาฮอดขั้นตอนเขาคั่วงาครับพี่น้อง มื้อนี้ คั่วงาตำใส่กับหน่อไม้ หน่อไม้เฮาก็เรียบร้อย โอ้ย อายห่วยๆ เด้ อายห่วยๆ เลย แนวอยากแนวกินก็มีเสริมทัพมาสองสามอย่าง มีผัดกะหล่ำ ปลาหวาน ย่างตับไก่ก็มีครับ ข้าวแลงครับมื้อนี้ สุดยอด ตำงาก่อนครับผม ใส่หน่อไม้ลงไป สองจาน สองถ้วยไปแล้ว ถ้วยใหญ่พอดี ได้กินฮอดมื้ออื่นเช้าละ ซุปหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง ได้ ใส่ครกก็ได้เบิด พอดี พอดีครก ข้าวคั่วโรยจักหน่อย ตามด้วยพริกป่น พริกมันเผ็ด ใจเย็นๆ ยั่วให้เข้ากันบัด สีสันน่ากินแล้ว น้ำยานางเขียวตัว ชิมเบิ่งดู
เดี๋ยวมันสิบูดที่โคก
เอาชิมก่อน ได้แล้ว นะ เอาคือว่าจั่งซั้น อุ๊ย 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 เม็ดยุงกันละผาก อยู่คิ้วข้างทั้งพี่ เรียบร้อย เออ อยากกินข้าว ฝนตกเข้ามายุงออก พอแล้วมั้ง ก็นะ ลองชิมมึงดู
เกลือได้
ฮะ ชิมมึงก็นะ ปลาแดก นั่นล่ะ พอเลย พอ ไป เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ น่าทานมาก ไป หากินนำกันครับผม แล้วแล้ว พูดถึงหน่อไม้นี่แซ่บอยู่ แต่ติดพยาธิ คนบ่ค่อยถืก ไป มา คำตาล มาแม่ มา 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 อภัยให้แล้วล่ะ จะเครียดโลนปานนั้น <laughs> โอ้ย ครับ แต่เราจะหาอันผักกระถินมากินกับอันซุปหน่อไม้อยู่ครับ พู้น จ่มอยู่ผู้เดียว พอแล้ว พอแล้ว มันสิหลับแนว มันสิบ่ได้กินมื้ออื่น มันสิเบิดก่อน มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ บัดครับผม บัดนี้ ครับบ่ ว้าย เราผัดแซ่บอยู่เด้ ใครก็ห้องอาหารพุ้นเด้อ
80 บาท แซ่บจักเม็ดเนี่ย
นั่นบ่ยาย
เอ้ย บ่หลายปานนั้น หน้าตา ได้เงินว่าซั่น
หน้าตาก็จืดๆ ไม่จืด อันนี้แซ่บอยู่ เอา
เอา กิน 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 กินกันบัดนี้ ซุปหน่อไม้ครับผม มื้อนี้
อะไรเข้าปากครับ
ตุ้ยคำใหญ่โลด บ๊ายบาย เอิ้นพี่น้องตัวกินข้าว
หัวหนึ่ง 25 บาท
ได้ส่ำนี้
ไม่หลายเด้
เออ เราสั่งมาไป
80 บาท
ซุปหน่อไม้ คำใหญ่ๆ โลด
เอา มื้อวานกินหน่อไม้ส้มบ่บวมแล้ว
ต้องมากินซุปหน่อไม้อีกตัวมื้อ
เบิ่งมื้อแลงไปไหน
ใบ
ขิง
ใบขิงป่าพี่น้อง ขิงป่า กินกับซุปหน่อไม้
มันก็นี่แหละ
หอมหอม ของมักข่อย มักอีหลี
เส้นก็แซ่บ
ใบขิงป่ากับซุปหน่อไม้มันเข้ากัน มันหอมแหม หอมตัด อยู่โคก อยู่นำโคกนำป่า หลายครับพี่น้อง
แม่นบ่
แม่น ป่านาข่อยหลาย โคกพี่ดอก
เห็นแต่อยู่ข้างเฮือนนะ
อันนั้นมันกลายพันธุ์ เขาเจ้าเอามาปลูก เขาเจ้าลงมาปลูกแต่ในป่า เขาเอิ้นขิงป่า นี่
เออ
โอ้ย คุยกับแม่ใหญ่ สอง คาบแล้วก็คำผานบ่มาเนาะ
มาบ่มา
บ่ กินกับไก่มันคือบ่กินนะ ซื้อมา จะบอกว่าจะซื้อ
มันเย็น บ่ฮู้ว่ามีปลา
โอ้ มันทอดไปเบิกหลายมันเป็น
มันต้องมาเจ้าเด้
บู๊ เขาก็เข้าใจอยู่ว่าหวังดี แต่ว่าแปดโตใครไปกินเบิด
เมื่อกี้เราทอดใหม่แล้วมันส่งให้เจ้า
สองตัว
เอาได้ละไว้ เจ้าลาย เรากินสองคนไม่เดียว เบิดแล้วมันอยาก
ลงอยู่ข้างหลัง
โลด
หอมขิงนะ
บ้านเฮา
หอมค่ะพี่
หาหน่อย
ปลาหนอดนะ มันบ่แม่นปลาหนอด ปลาหนอดก็มันคือแบบปลาป่า
อยู่ไสมาบ่จักขิง
ลงไปกันนะ
ทั้งบ้านมันอยู่ตัวทั้งหลาย มาจากหัวมันเด้อ มาตำใส่หน่อไม้ โอ้ย แซ่บ
เป็นลุงนี่
คุยหัวใส่กับหน่อไม้ แซ่บ
เอาไปเฮ็ดแกงมาใส่น้ำ
ก็อยากให้หมู่เจ้าลองหัวมันเนี่ย มาทุบใส่กับหน่อไม้
ขิงเดียวกันกับอันนี้บ่ ขิงเดียวกันกับสิผัดบ่
เออ
อันนี้ขิงใหญ่เด้อ ขิงสิผัด เป็นหัวเป็นหนามๆ อ่ะ ขิงนี่มันมีบ่ มันเป็นหัวอยู่แต่กับต้นเด้ หัวส่ำโป้มือ
เป็นฮาก
เป็นหัวส่ำโป้มือ หัวมันกลมคือหัวผักบัวนี่ แค่นั้น อันนั้นขิงใหญ่ โอ้ กระชาย กระชายก็ต่างหาก ขิงก็ต่างหากเนาะ
เออ ใช่
กระชายคือ ใบมันคือ
เออ ใบมันเป็นเดียว
คือขี้เม่น
โอ้ โอ้
ใบคือขี้เม่นครับ ปลูกใกล้กันบ่ได้ ลงกัน ใบเดียวกันเลย
ก็กินมันต่างกันอยู่
ได้แค่กิน เอาแค่กิน
ดูจะปลูกผักอะไรนะ ผักหยัง ผักอะไรนะ ปลูกใกล้กันว่า บอกเอาไปเก็บผักแล้ว เดี๋ยวเก็บผัก
นี่เติมพอเติม
เอาค่ะ
นี่ละ ทำเนี่ยพ่อ
เอาสิเติม อ๋อ ตับอีก
คือกินหน่อยนะอาจารย์ สองมื้อละ เดี๋ยวกินข้าวหน่อย
โอ้ย วันเที่ยงหน่อย
มื้อวานไปกินก้อยก็กินหน่อย ทั้งๆ ที่แซ่บ แซ่บอีหลีวาน
ก็จะไหววะ
200 205 บาท
ข้าวกล่อง
ข้าวห้า ก้อยหนึ่ง
เจ้ากินสอง
อ่อมหนึ่ง
สามกล่องสันอิ่มบ่
ก็ปกติกินเจ็ด กินห้ากล่องผู้เดียว ไปกินสอง น้องว่าว่านมันกินหน่อย
เจ็บท้อง บางทีอย่างว่ามันแล่นแท้ ไปเข้าห้องน้ำ
คนท้องบ่ดีไปกินรสจัด มันก็เลยกลายเป็นกระเพาะ
ตอนพักนี่หมักแซ่บว่า
คุยคำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง คำตาเหลือกเลยครับ <laughs> คำตาเหลือกไปเนาะ มันคำตาเหลือกเจ้า
ตาเหลือกเล่า
ของเจ้ามันคำเท่ากับปั้นพุ่นเนาะ
อิ่มเบิด อิ่มเบิดมื้อข่อย เขาคำตันคำหนึ่ง กินยุกไปได้กินไปพอดี พอดีข่อยเบิดมื้อ
สองคำเจ้า สองบ้านข่อย
ไม่ได้ว่ามือจับจับ
เบิดแล้ววะ
โอ้ย บูดลำขานะ แล้วมันมีประเทศมันหูอยากทำงานพงาน
ของผู้ใด
โอ้โห
เราบอกตอนเขาตำนะ เราว่าดาดฟ้าบืด
มันเขาเจ้าปลูกผักตั้งแต่ผัก
เขาเก็บยอด
เพราะผักกาดบ้านเออปลูกใส่ใส่กล่อง
ตอนนี้เขาเจ้าปลูกพวกบวบ
บวบอันนั้น บวบงาม
ไม่ได้
เดี๋ยวมาคุณกัน อันนี้เราเก็บยอดผักทอกใหม่ เขาตำแต่เฮิงพุ่นละ ของลุงมืด
คือว่าตักอีกตัน
จัด
แซ่บกว่า
ว่ายัง ว่าราบเนื้อ น้ำจ้ำเอา ว่า
ตัวเฮาบอกสั่งอีกตัวบ่ สั่งนะ
แต่มันสิจั่ว แต่มันสิจั่ว
ติดแล้วเนาะ
เขาบอกว่าคันแนวไหนแซ่บ ตำกินเลย
ก็ มาที่ทอดทอด
เนาะ พอดีจังหวะโตเก็บท้องเนาะ คนใส่พริกหลาย
มันบ่
แบบรสชาติจัดเลยอะ
สุดยอด
คุณเฮ็ดอ่อมอะ
เยอะๆ ๆ ใส่เลยแล้วกลับไป
จำสูตรได้เลยแล้ว
เออ
ต้องใส่พริกหลายๆ อย่าให้ขมๆ ใส่
เผ็ดเขาเจ้าหอม
ใส่ผักอีเลิศ
ใส่ผักชีไป
ผักชีพร้อม
เผ็ดเขาเจ้าหอม
ผักชีครับ ครับผมแล้ว
กะหล่ำเขาเจ้ากรอบ
ด้วยบ่ครับ
นี่พอดีเลย พอดีแล้วบ่ ปิดไปเลย อิ่มแล้ว เอา ใส่ข้าวคั่วมันก็แข็งแล้วตัวเนาะ มันแข็ง
ข้อยตะเมียนว่าสิเฮ็ดสูตรเจ้าละแกง
มันแข็งคือหมกเลยเนาะ
ข้าวคั่วละเอียดไง ข้าวคั่วถืออันนี้ก็เลยแข็ง
น้ำมันเกี่ยวค่ะ ไม่อยากแกงมันจะหมึก เออ
สิแกงอีกแล้วบ่ หลังจากนอกจากซุปแล้วก็สิแกงบ่
แกงคือใหญ่
เอากินน้ำเลยแล้วแก
โอ้ย คำสองคำกินได้โพดดิ บวกๆ บ่
กินเป็นกับเจ๊นั่นละ
กินเลยมันต้อง
บวบก็มีเลย
เอายิบดู
มันตะปัดออก
เอาแล้ว
ใส่สะอมเข้าไป
ก็คนบ่มักแกงเนาะ
ผักซุปบ่กิน
เอาไว้คำผานเลย
ไว้นี่
บ่ต้องเอาขึ้นไปแล้ว น้องพานก็มาประมาณ 2 ทุ่ม
เกิน 2 ทุ่ม
จะกินไข่บ่มื้อแลง
บ่ฮู้
จมนะ โทรถามมันมาบ่มาแล้วสิเนี่ย เว้าม่วนในการเปิดประตูเนี่ยเอื้อยเอ้ย
ว่า
เออ เปิดประตูให้แน่
<laughs>
ไว้
ครับ เบิดแล้วพี่น้อง เกลี้ยงเลย อย่างนั้นกินเฮาก็พอดี ในครกก็ยังอยู่หรอวะ แต่ว่าก็พอแล้วส่ำนี้ อิ่มพอดี อ่ะ พี่น้อง หาน้ำหาในกินก่อน พอแล้ว มันย้อนแสง จะยับไปไหมล่ะ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ อิ่มแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำนะครับ ช่องช่างเดช ชาแนล อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่ะ เอาตัน ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ
พ้อกันมื้อเช้า